อินโดนีเซียตอนที่ 5ผมได้มีโอกาสตามภรรยาของท่านนายกเทศมนตรีเข้าไปแจกของในสลัมเนื่องในเทศกาลคริสต์มาส CHRISTMAS Christmas บ้านของคนตาบอดเหล่านั้นก็เป็นบ้านที่อยู่ในสลัมด้วย สลัมก็เหมือนกันทั่วไปไม่ว่าประเทศอะไร แต่ในอินโดนี้ บ้านของพวกเขาปิดประตูหน้าต่างจนมืดทึบไปหมด สอบถามก็ได้ความว่าชาวอินโดกลัวลมชื่อว่าอังสุชินกันมากเลย ถ้าลมชนิดนี้ได้เข้าไปในห้องของผู้ใดแล้วล่ะก็ จะเกิดท้องอืดท้องเฟ้อหรืออาจจะลุกลามไปอีกมากมายกลายเป็นเรื่องใหญ่โต ในสลัมต่างๆนั้นก็มีเครื่องใช้ไม้สอยตั้งแต่ทีวีสีรถสามล้อเครื่องและยังมีขยะมูลฝอยเป็นเอกลักษณ์ของสลัมโดยทั่วไป ก็คล้ายๆกับสลัมในบ้านของเรานั่นแหละ ผู้คนแตกตื่นมาดูพวกเราเพราะนอกจากขบวนจะประกอบไปด้วยชาวต่างชาติคือเพื่อนของผมที่เป็นอเมริกัน2คนอินเดีย1คนและผมพี่ไทยอีก1คนในวงเล็บ แต่คนไทยและคนอินโดเหมือนกันมากดูไม่ออกหรอก นอกนั้นยังมีพวกแม่บ้านคุณหญิงคุณนายจอดรถเอาไว้ข้างนอกสลัมแล้วก็เดินขบวนอันยืดยาวเข้าไปในสลัม มีคนมามุงดูพวกเรากะว่าสัก70หรือ80คนเห็นจะได้ เรียกว่าดาราก็ต้องอายเชียวละ มีพิธีกล่าวมอบสิ่งของอย่างยืดยาว เช่นเดียวกัน เสร็จแล้วก็มีคนกล่าวตอบรับแล้วก็มีการสัมผัสมือซึ่งกันและกัน สิ่งของที่นำไปแจกก็ได้แก่ของแห้งต่างๆเช่นบะหมี่สำเร็จรูปเสื้อผ้ามือสองเครื่องใช้ในครัวเรือนของเล่นเด็กเป็นต้น เสียงอึกทึกอื้ออึงดุจมหาสมุทรอันบ้าคลั่งในฤดูมรสุมก็ไม่ปาน ฟังกันไม่ค่อยได้ยินอะไรชัดเจนนักเพราะว่ามีการด่าทอตะโกนและห้ามปรามเพื่อจะให้คนอื่นเงียบเสียง ในวงเล็บ จะได้ยินแตรเสียงของเขาคนเดียว และก็ยังมีการทะเลาะโต้เถียงกันและกันอยู่เนืองๆปุดลุกปุดนั่งกันให้วุ่นวายผลักไสเหยียบกันไปมา เด็กเล็กร้องไห้กระจองงอแง เป็นเหมือนการจลาจลย่อยๆทีเดียว รู้สึกว่าน่าตื่นเต้นเร้าใจดีพอสมควร สนุกไปอีกแบบหนึ่งเชียวล่ะครับติดตามตอนต่อไปนะครับ อินโดนีเซียตอนที่ 6 ครั้งที่แล้วผมยังไม่ได้ออกไปนอกเมืองจาการ์ตาเลย ได้เล่าเรื่องสัพเพเหระภายในเมืองหลวงของอินโดนีเซียเท่านั้นเอง จะขอนำท่านผู้อ่านออกนอกเมืองหลวงสู่ภูธรของเขาบ้าง เมืองต่อไปที่ผมได้มีโอกาสไปดูงานก็คือเมืองบันดง บันดงอยู่ห่างจากจาการ์ตาประมาณ200กิโลเมตร อากาศเย็นกว่าจาการ์ตา น่าจะอยู่ตอนเหนือของเมืองหลวง อากาศคล้ายกับเชียงใหม่ ที่จริงก่อนจะถึงบันดงมีเมืองตากอากาศชื่อโบกอ อากาศเย็นสบายดี มีผลไม้มากมายคล้ายๆกับบ้านเรา แต่คนอินโดบอกว่าพวกเขานิยมผลไม้ที่มาจากบางกอก เช่น ทุเรียนบางกอก ลำไย ลิ้นจี่ มะม่วง ต้องมาจากบางกอก จึงจะเป็นที่นิยมกัน ผมก็เลยหยอดไปว่า แต่ทางบางกอกก็นิยมพุทรากาลป่า ในวงเล็บของอินโด เครื่องดนตรีก็คือปี่ชวา อังกะลุง และผักก็คือผักตบชวา ในวงเล็บ อันนี้เป็นวัชพืชน้ำรกรุงรังทำให้น้ำเสียที่เราเรียกว่าสวะนั่นเอง เราก็ต่างต้องปัดสวะกันให้พ้นหน้าบ้านกันอย่างวุ่นวาย ผมนั่งรถไปกับเคิร์กและสตีฟเพื่อนของเรา เราก็หยุดตามทางมาเรื่อยๆ ลงแช่น้ำพุร้อนซึ่งมีอยู่ด้วยกัน3บ่อ ร้อนมาก ร้อนปานกลาง และร้อนน้อย หรืออุ่นๆสำหรับเด็ก แต่ผมไปอาบน้ำตกร้อนอุ่นๆอีกที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็มาดื่มเบียร์เย็นๆกัน เอาว่ากว่าจะถึงจุดหมายคือเมืองบันดงก็ตกเย็น ฟ้ามืดมัวสลัวพลันเสียแล้ว พวกเราก็เข้าพักที่โรงแรมซาวอยโฮมาน เป็นโรงแรมมาตรฐานของประเทศฮอลแลนด์ที่ได้ทิ้งอารยธรรมอาณานิคม เป็นโรงแรมเก่าแต่ว่าหรูหราสะดวกสบายทุกประการ แต่ราคาก็ไม่ต้องพูดถึงกันหรอก ในวงเล็บผมไม่ได้จ่าย ก็เบาใจไปหลายขุม อยู่กับนายทุนกลัวอะไรอีกล่ะครับ อ่านต่อตอนหน้านะครับอินโดนีเซียตอนที่ 7เมื่อไปถึงเมืองบันดง พักที่โรงแรมซาวอยโฮมาน เช้าวันรุ่งขึ้นก็ต้องไปดูงานที่ไวยาตากูน่า เป็นศูนย์กลางหรือสถาบันคนตาบอด มีการบริหารเหมือนมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยนั่นแหละ เพราะเป็นสถาบันเอกชน แล้วก็รวมเอาหน่วยงานทั้งสิ้นของคนตาบอด อันได้แก่โรงเรียนประจำของนักเรียนตาบอด จากอนุบาลถึงมัธยมปลาย โรงพิมพ์เบรล ศูนย์ฝึกอาชีพ ห้องสมุด เป็นต้น การศึกษา การฝึกอาชีพ การบริการห้องสมุด และอื่นๆที่เกี่ยวกับคนตาบอด ก็คล้ายกันเกือบทุกประเทศกำลังพัฒนา ไม่มีอะไรแตกต่างจากบ้านเรามากนัก จึงไม่ต้องพูดถึงรายละเอียด บังเอิญผมมีเพื่อนอยู่ที่นี่2 คน เคยไปร่วมประชุมด้วยกันที่อินเดียเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว และก็ได้รู้จักเพิ่มขึ้นอีก ที่เพิ่งเสร็จการประชุมที่สิงคโปร์ เป็นอันว่า ผมมีเพื่อนชาวอินเดียในเมืองบันดงนี้มากมาย พวกเขาก็ได้ทำการปูที่หลับปัดที่นอน จนเป็นการที่ซาบซึ้งกันในฐานะมิตรสหายเพื่อนฝูงแต่เก่าแต่ก่อน ที่มีรสนิยมคล้ายคลึงกัน คือเป็นเสเพลบอย คำไหนเฮนั่น สนุกสนานกันอย่างเต็มที่ อยู่ถึง4ที่วาราตรีเชียวละครับ ส่วนงานก็ดูกันไปตามตารางเดิม คือวันต่อไปดูงานการฝึกหัดครูสอนคนตาบอดที่มหาวิทยาลัย ที่เพื่อนคนหนึ่งสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ มีศาสตราจารย์ตาบอดอยู่4 คนด้วยกัน ก็คล้ายกับท่านศาสตราจารย์วิริยะของเรานั่นแหละ พวกเขาสอนนักศึกษาตาดี ก็คล้ายกับครูไก่กมลวัน และอาจารย์คันชิต อาจารย์เทวพงศ์ในวงเล็บเท่ นั่นเอง พวกเขาได้รับความเคารพยกย่องจากนักศึกษาคนตาดีด้วยดีทีเดียวล่ะครับ น่าชื่นชมอาจารย์ทุกท่านทั้งในอินโดและในบ้านเราด้วย วันต่อไปเราได้ไปดูงานการทำเกษตรกรรมที่สอนคนตาบอดให้ทำอาชีพนี้ มีพืชพันธุ์ธัญญาหารมากมายไปด้วยไม้ดอกงามๆ ไม้ผลห้อยระย้าหน้าเด็ด เห็นแล้วก็เหมือนฝันไป ผมฝันจริงๆว่าอยากจะให้คนตาบอดบ้านเรามีโรงเรียนเกษตรกรรมเหมือนเขาบ้าง เพราะเขาทำอย่างได้ผลจริงๆ และเขามีเทคโนโลยีที่สอนคนตาบอดทำสวนทำนาได้เกือบเท่ากับคนปกติทีเดียว ศูนย์แห่งนี้จะกำหนดให้ผู้ที่มาฝึกเป็นคนที่มาจากครอบครัวเป็นชาวนาหรือชาวสวน และมีที่ดินเป็นของครอบครัวตนเอง แต่ถ้าไม่มีผู้ฝึกอบรม จะต้องแสดงความประสงค์ว่าเมื่อจบไปแล้วจะทำสวนทำไร่ทำนาตามที่รัฐบาลกำหนด โดยจะมอบที่ดินบนเกาะที่รกร้างว่างเปล่าให้เป็นที่บุกเบิกทำกิน เหมือนกับอาณานิคมสร้างตนเองของเรานั่นเอง คนตาบอดคนใดที่ได้รับการฝึกฝนมาแล้ว ก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะไปลงชื่อขอที่ดินทำกินได้เหมือนคนที่ปกติอื่นๆ ตามความสามารถของตน โปรดติดตามต่อตอนหน้านะครับอินโดนีเซียตอนที่ 8 ในเมืองบันดงนี้ นอกจากอากาศจะเย็นสบายดีแล้ว อาหารการกินก็ยังชั่วกว่าที่อื่นนิดหน่อย แต่ผมก็พยายามไม่ทานอาหารอินโด อันมีแต่ซาเตะเป็นหลัก ต้องพึ่งอาหารจีนและอาหารฝรั่งเป็นเกณฑ์ ก็พอเลี้ยงชีพผ่านไปได้หลายวัน เพื่อนผมมันพาตระเวนราตรีในบันดง ก็ดีพอสมควร แต่อย่าเทียบกับเมืองไทยเลย เรื่องความสุขสนุกสนานสบายใจ แต่ลำบากกระเป๋าน่ะ ใครจะสู้พี่ไทยได้เล่า ที่ไหนๆยกเว้นญี่ปุ่นกับไต้หวันชิดซ้าย แพ้เราทั้งนั้นนั่นแหละ เรื่องพันนี้ ผมต้องคุยกับเพื่อนสนิทมิตรสหายคอเดียวกันจริงๆ จึงจะออกรถ ไม่สามารถถ่ายทอดมาลงในไลน์นี้ได้หรอกครับ แต่จะเล่าเรื่องที่ไปเที่ยวภูเขาไฟ และจะเล่าซ้ำถึงน้ำพุร้อนอีกครั้งหนึ่งนะ ห่างออกไปจากเมืองบันดงไปประมาณ 20 กิโลเมตร มีภูเขาไฟที่เพิ่งคุกรุ่น และก็ได้ระเบิดเมื่อเร็วๆนี้ ยังคงเห็นซากลาวากรุ่นๆอยู่เลย ที่อินโดนีเซียมีภูเขาไฟมากจริงๆ เขาเล่ากันว่าเวลาภูเขาไฟระเบิด มันมืดมัวสลัวพลันทั่วบ้านทั่วเมือง มันมืดครึ้มเหมือนเกิดสุริยุปราคาทีเดียวละ แต่เมื่อผมไปดูมันก็ได้เห็นแต่ร่องแต่รางที่หินลาวาไหลผ่าน มีแต่สีดำๆไปทั่วทุกทิศทุกทาง ถ้าพวกเขาไม่บอกว่ามันคือทางลาวา ผมก็ไม่มีทางรู้ได้เลย เพราะมันก็เหมือนถนนหนทางในกทมยังไงอย่างนั้น ของเราเขาขุดถนนแล้วไม่ยอมกลบ เพียงแต่ทางลาวามันด่างๆดำๆกว่าเรานิดหน่อยเท่านั้น มีคนพยายามเอาหินลาวา Sulfur Rock S U L P H E R Sulfur R O C K Rock Sulfur Rock หินกำมะถันมาเร่ขายในรูปแบบต่างๆ สีเหลืองบ้างดำบ้าง ไม่ซื้อหรอก ผมไม่ค่อย enjoy E N J O Y enjoy ที่จะชมภูเขาไฟเท่าไหร่นัก แต่ห่างออกมาอีก 5 กิโลเมตรก็มีบ่อน้ำร้อน ซึ่งคงต่อเนื่องจากภูเขาไฟในบริเวณนั้น เขาทำสวยงามมาก สมกับเป็นที่พักผ่อนและดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากเหมือนกัน มีบ่อน้ำร้อนอยู่ 3 บ่อ บ่อแรกสำหรับเด็ก มีอุณหภูมิประมาณ 20 กว่าองศาเซลเซียส บ่อผู้ใหญ่ 30 องศา อีกบ่อหนึ่งร้อนที่สุด 42 องศา ผมก็ลองแหย่เท้าลงไปทดสอบทั้ง3บ่อ บ่อที่2กำลังพอดี เลยลงไปแหวกว่ายน้ำร้อนในฤดูร้อน ก็ดีเหมือนกัน ในบ่อที่มีอุณหภูมิถึง 42 องศา ลงไม่ไหว แต่ที่ชอบมากก็คือน้ำตกร้อน ได้ไปนอนใต้ชะง่อนหินให้น้ำอุ่นๆไหลผ่านตัว อุณหภูมิก็ประมาณ 32-33 องศา ก็เหมือนไปลงอ่างจากุซี่ในโรงแรมหรูหรายังไงอย่างนั้น แต่ที่จริงแล้วการได้มาเที่ยวที่นี่มันก็ดีกว่าความฝันของผมมากทีเดียว ตรงที่มันเป็นจริงตามธรรมชาติ ผิดอยู่ตรงที่ว่าเราได้อาบน้ำแร่ไม่ได้แช่น้ำนมหรอก แต่แช่น้ำร้อนอยู่ตามลำพังคนเดียว ไม่มีใครคอยขัดถูหูคอให้เราเท่านั้นเอง แช่น้ำอยู่ได้ครึ่งวันก็รู้สึกเบื่อ ต้องขึ้นจากน้ำตกร้อนมาดื่มเบียร์เย็นๆ สรุปว่าที่บันดงนี้มีสิ่งที่ถูกใจหลายอย่าง อาจจะพูดได้ว่าบันดงเป็นเมืองที่ผมชอบมากที่สุดในอินโดนีเซียก็ว่าได้นะครับ พบกันตอนหน้าครับ อินโดนีเซียตอนที่ 9 ออกจากบันดงมาเมืองยกยาการ์ตาหรือที่เรียกสั้นๆว่ายอกยา ที่นี่เป็นเมืองประวัติศาสตร์ มีรถม้าให้ขึ้นเหมือนเมืองลำปางของเรา มาพักที่โรงแรมที่ชื่อว่า บาติกพาเลส แปลว่าปราสาทแห่งผ้าบาติก บ้านเราเรียกว่าผ้าปาเตะ ยกตัวอย่างแม่ของผม ผมซื้อสโรงมาฝากแม่ก็ภูมิใจ อวดเพื่อนบ้านไปทั่วว่า ลูกก็ซื้อสโรงปาเตะมาให้แน่ แต่ที่นี้ไม่เห็นมีผ้าบาติกสักผืนเลย เขาก็ใช้ผ้าม่าน ผ้าปูโต๊ะ ผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน เป็นผ้าธรรมดาอย่างที่เราใช้กันนั่นแหละ แต่ที่นี่อาหารเช้าฟรี เป็น Continental Breakfast C O N T I N E N T A L Continental B R E A K F A S T Breakfast Continental Breakfast คือมีแต่ขนมปัง กาแฟ ไข่ดาว และผลไม้ ในวงเล็บไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นัก ผมก็มีโอกาสท่องเที่ยวไปตามถนนหนทางคนเดียว ตามภาษาของคนจรหมอนหมิ่น ดูรถม้า ดูบ้านเมือง ร้านค้า และดูผู้คนผู้หญิงผู้ชายไปตามเรื่องตามราวของผมก่อนในวันแรก สำหรับเรื่องการดูงานเอาไว้วันหลัง ในที่สุดก็ต้องเลื่อนการคุยเรื่องเมืองยอกยาเอาไว้ตอนหน้าอีก เหมือนลิเกไงแหละครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ก็ขอเชิญพระเดชพระคุณติดตามอ่านกันในตอนหน้า รับรองว่าคล้ายๆกับตอนนี้ คืออ่านแล้วอาจจะเซ็งยิ่งขึ้น ในวงเล็บ พูดเล่นนะ หรืออาจจะสนุกกว่าตอนนี้ก็ได้ อ่านกันไปเรื่อยๆกันแล้วกัน เอ เราเป็นแฟนกันได้ยังไง ต่อตอนหน้านะครับ อินโดนีเซียตอนที่ 10ผมไปเยี่ยมโรงเรียนที่รับนักเรียนตาบอดเรียนร่วมกับนักเรียนปกติ 2-3 โรงเรียน น่าสนใจตรงที่ว่าอินโดนีเซียเพิ่งจะเริ่มโครงการเรียนโครงการเมื่อปีพุทธศักราช 2524 แต่จัดได้ว่าเขาทำได้ผลสำเร็จดีมากเลย เขาร่วมมือกันทั้งรัฐบาลและเอกชน ถ้าจะพูดให้ทันสมัยก็ต้องพูดว่าพวกเขาร่วมกันเป็นประชารัฐจริงๆ ถึงแม้จะได้รับความช่วยเหลือจากทางต่างประเทศมากน้อยเพียงไรก็ไม่สำคัญ โครงการได้รับความสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างเต็มที่ เด็กต้องเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาภาคบังคับทุกคน รวมทั้งเด็กตาบอดด้วย โรงเรียนในท้องถิ่นทุกแห่งต้องยอมรับเด็กตาบอดเข้าเรียน ภายในหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด คือระดับท้องถิ่นนั้นต้องรับผิดชอบต่อการศึกษาของเด็กในท้องถิ่นทุกคน ไม่ยกเว้นเด็กพิการ ทางบ้านเมืองและสถาบันจะให้ความช่วยเหลือเรื่องเทคนิค คือจะจัดครู อุปกรณ์และสิ่งอื่นๆ ซึ่งจำเป็นต่อการศึกษาของเด็กพิเศษเหล่านี้ และส่งไปให้ตามโรงเรียนที่ขอมา แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะมีอุปกรณ์พร้อมไปซะทุกอย่าง เช่นหลายโรงเรียนอาจจะไม่มีพิมพ์ดีดเบรลเลยก็ได้ ครูอาจจะต้องใช้ slate S L A T E slate ดินสอผลิตตำราให้นักเรียนตาบอดด้วยมือของครูเองก็ได้ ที่ผมยกย่องชมเชยพวกเขาก็คือความตั้งใจจริง การเข้าใจต่อความจำเป็นที่เด็กตาบอดจะต้องได้รับความช่วยเหลือ และการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่สำคัญที่สุดก็คือความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล องค์กรการกุศล เอกชน องค์กรทางศาสนา มาช่วยกันทุกรูปแบบตามที่จะช่วยได้ เด็กตาบอดอินโดจัดว่าโชคดีมาก ผมได้แต่หวังว่าในชีวิตของผมคงจะได้เห็นบ้านเมืองของเรามีความสำเร็จแบบนี้บ้าง ในวงเล็บ ผมได้แต่ฝัน ตอนนี้ไม่สนุกใช่ไหมล่ะ อย่ากระนั้นเลย เรามาคุยเรื่องเบาๆกันดีกว่านะครับ เมืองยอกยานี้ เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นจับเอาคนสำคัญและนักการเมืองมาขังไว้ที่ป้อมปราการ ทั้งชาวอินโดและชาวดัตช์ พอหลังสงครามโลก ชาวอินโดก็ใช้ป้อมเดียวกันนี้ต่อสู้กับชาวดัตช์เพื่อเรียกร้องเอกราชจากประเทศฮอลแลนด์ มีผู้บาดเจ็บล้มตายกันเป็นอันมาก เขาก็มีวีรบุรุษจากเมืองยอกยา คุยกันได้ไม่รู้จักจบ ในที่สุดก็สมปรารถนา คือเอาชนะชาวฮอลแลนด์เจ้าอาณานิคม ได้เอกราชเมื่อปี 1958 คนอินโดเก่าๆมีความขมขื่นต่อชาวดัตช์มากทีเดียว พวกเราไม่สามารถเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของพวกเขาได้เท่าไรนัก เพราะประเทศไทยยังไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร แต่คนไทยหลายคนก็ยังอยากจะตกเป็นขี้ข้าทางวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นและชาวตะวันตกกันอยู่ไม่น้อยเลย พูดถึงเมืองยอกยามีสิ่งที่ขึ้นชื่ออยู่หลายอย่าง แต่ที่จัดว่าเด่นๆก็ได้แก่ ลูกซาลัก ที่เราเรียกเพี้ยนไปเป็นลูกสละ แต่ที่จริงก็แตกต่างกันเล็กน้อย ทั้งรูปลักษณ์และรสชาติ อาจจะเป็นกลายพันธุ์ก็ได้ ซาลักมีรสหวานกรอบ ลูกค่อนข้างแบน แต่สละมีเปลือกหนากว่า และเนื้อในเป็นกลีบๆรสเปรี้ยวหวาน กลิ่นแรงกว่าซาลัก รูปร่างอาจจะคล้ายลูกระกำแต่ไม่เปรี้ยวเลย หวานสนิทและกรอบอร่อยดี ใครไปอินโดก็ต้องซื้อมาเป็นของฝากกันเกือบทั้งนั้น ไม่ทราบว่าพวกเรามีใครเคยได้ลิ้มรสซาลักกันบ้างหรือยัง ผมคุยกับเจ้าหน้าที่สถานทูตคนหนึ่ง เล่าว่ามีข้าราชการกระทรวงแอบเอาพันธุ์กลับมาปลูกในบ้านเรา ในวงเล็บซึ่งอินโดเขาหวงมาก เอามาทดลองปลูกที่ปักใต้บ้านเรา ซึ่งมีอากาศคล้ายกับอินโดนีเซีย ปลูกได้หลายไร่ทีเดียวละ ปรากฏว่ามันกลายพันธุ์ คือผลโตกว่า หวานกรอบและอร่อยกว่าของเขาซะอีก ใครจะไปรู้ อินโดอาจจะเคยเอาลูกสละของเราไปทำพันธุ์ก่อนก็ได้ ไม่รู้ว่าใครเอาจากใครกันแน่ พบกันตอนต่อไปครับ